บรรยากาศตะเว็นขึ้น พี่สาวเอางัวไปล่าม ตะเว็นกำลังขึ้นใหม่ๆหกโมงหกโมงครึ่ง นี่น้องสาวกำลังปลูก ข้าวโพด สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคนคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลง
สวัสดีครับ
ท่าหากบหาเขียดหากบหาเขียดอีกเด้อจ้า อันนี้หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าแฟนคลับทั้งทั้งในหรือต่างประเทศจ้ามาลุ้นอยู่กับยายมา แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าจ้า ไปลุ้นเท้าหา ตาทองกำลังลุยเด้อพี่น้องมาเจ็บ แข้งเจ็บขาในกันมา <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยาย <laughs> สุผู้สุคนเออ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ให้ยายและยายก็สิไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมาลุยบ่ต้องเว้ามากดอกยายให้มันหมานแน่ ให้ยายหมานแน่เด้อเจ้า ให้เจ้าหน้าก็ได้ให้โตใหญ่ๆมื้อนี้ยายบ่ได้ไปใกล้มื้อนี้ยายอยู่ปะเลาะ บ้านนี่แหละจ้า มื้อนี้ ลูกก็ ไปทำงาน ไม่หยังเขา ไม่หยังเขา โอ้หาไปเรื่อยๆ ไม่หยังเขาไม่หยังเขา ตาทองพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮึฮึยายเธอจะยังมาหอด ไหไหเขาไห ไห เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย
ปาด
ไหเจ้าเปิดแห้งๆโอ้ย
นี่ บอกเหลืองหุยเลย
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ก็นี่พี่น้องปาด
ปาดนิ่ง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 
โอ้ยหมานหมาน เฮ้ย เด้อ
ปาด
ปาด โอ้ยพี่น้อง
ปู
หมานหมานอยู่นี่ไงเอ้ย
ย ป๊าดพี่น้อง
เอาเออ
เฮ้ย
อิ้ว
ฟาดฟาดละมันนั่นแหละพี่น้อง
เอาเลย <laughs> นี่
อี
คูใบก้อนเนาะเถาเนาะกระสันมันจะโอ้
อุ้ย
ย
อาเหลืองหุย
นี่นี่นี่หมานหมานแล้วหมานแล้ว
อบอบ
เออ
โตพูทำพี่น้อง
มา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 เจ้าพูนะเถา
อือคางดำ
โอ้มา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 เหลืองอุ้ยเลยป้าดแขเลย นี่โตแหลกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ เออ โอ้ย เอาใส่ถุงเถาใส่ถุง อืม ปาดปาดปาด
กูมือสั่นมือสั่นพี่น้อง
<laughs> อี เออพี่น้องเออ ปาดมันอยู่ในไงมัน พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนี่ ปาดไงมัน อู้อยู่ในน้ำเลยเนาะเถาเนาะ
น้ำน้ำนะวะ
เออ
มันบ่ตีพอตา
น่ะเออ ก็มันกำลังเข้าไงมันกำลังสิเข้าไงมันกะ จำชิ้นก็เป็นจังซี่เลย
บ่นี่มองหนึ่งน่ะจับนี่นี่ก็มอนนี่
โอ้มันแทกนี่ดู แม่นโอ้ยมันบ่ใกล้กันเลยเนาะเถาเนาะ
เลยเคลียร์ไปมาเออสามมันแทกสองเถื่อสามเถื่อ
เออ เนาะโอ้แม่นเออ
เถื่อที่สามลงเลย
ตัวที่ถามหมานหมานหมาน ให้คู่อีกเด้อเด้อเด้อ
สองสาม
หมานหมานหมานเฮ้ย เดี๋ยวเลยพี่น้อง ตัวแหลกเลย บอกไงเลย อนาถยักษ์เลยเนาะเถาเออเอา ให้ข่อยก็หาอีกเด้อ มื้อนี้บ่มีคนถ่ายให้เขาเป็นธุระ เขาหาถ่ายก็อันนี้เนาะเถา เป็นเลยอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ยายก็คือกันถ่ายก็บ่เคย <laughs> จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยาย พี่น้องเด้อกับตา เอาลุยต่อ ตาทอง เป็นจังได๋เฒ่า <laughs> สู้สู้ไป เด้อเฒ่าเอาหาเรื่อยๆเฒ่า รุ่นยายสิได้อีกบ่กะตา <laughs> มื้อนี้บรรยากาศ กำลังหนาวเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ แต่เช้ายายออกมาแต่เช้ามื้อนี้ หนาวหนาว ลมก็ว่อยว่อย เออ เอา <laughs> ตาทอง เอาสู้ หาสองเสา <laughs> สู้สู้ จะได้เท้า
เย็ด
เขียดดิหมูเขาง่ายเปิดเปิดเบิ่งดีๆเท้าเปิดดีๆ
อืม อืมเอา
ตัวใหญ่บ่เท้า
ไม่ติดดู นี่
นี
อุ้ยเฮ้ยเกือบหลุดมือ
่ เกือบหลุดมือพี่น้องนี่ตัวที่สอง
นั่น ขันหลุดไปนี่ บ่ได้กินเลยเด้อพี่น้อง
<laughs>
ไว้เขียดอีโง่
นี่
เป็นกับเพื่องหายเลย
หายเลยว่ะนี่ผู้อีก
ตัวผู้ข้ามได้
<laughs> กบกับตัวผู้
โอ้ประตูผู้พี่น้อง
อืม ตัวที่สองแล้ว
ตัวมา
ฮะ ที่สามพอเคลียร์ดีดิ <laughs> เอา เราใหญ่อยู่คนละหมองเด้อ มาอีกเลยเด้อจ้าเด้อ ไปหาไก่กันเด้อพี่น้อง หา เอาเอา ให้เขางมไม่เด้อ ให้ให้ รับสิให้ ให้เขาให้ ให้เขาให้ใหญ่บ่เห็นเลยนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ตารับตา สิจับเลยเด้อพี่น้องเด้อ
น้อง นี่ นี่ ตัวที่สองป๊าด
ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลย มีแต่ตัวใส่งามๆเลยเนาะเท่ามือนี่เนาะ
อยู่อยู่ดีแท้เนาะ
<laughs> รับตาเด้
โอ้ย
ลมหนาวมาแล้วเด้กันแล้วเนาะเออหมานหมาน
เปิดปาดพี่น้อง
เออ
ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ <laughs> ใหญ่ประทัดหมานพ่อโตตาทองหมาน เออ
มานี่พี่น้อง
ตัวที่ ตัวที่สอง หลุดมึงตาทองอยู่เบิ้งยายสิทายที่ตาทองมึง
เออ
<laughs> ยายเมื่อยละเด้
ยังเขาหู
นะ
ยังเขาหูครบกัน
โอ้ เฮ้ย โอ้ยมันยังบุเขาหูตาทองยายก็มัวแต่ คุ้มทายตาทองอยู่ <laughs> เออ
เขาไปคนเอาออก
หาไปสมองล่ะพี่น้อง เอาอย่าได้ก็สู้เยี่ยม <laughs> รุ่นกับยายเบิง โอ้ยพี่น้องตาทองโอ้เปิดอยู่ เมื่อยเมื่อยไม่ยังเถา พอแล้วนะ โอ้ยเปิดจนแปดมืดพี่น้องเอ้ยไหไห ไหเถาไห ไห ไห
โอ้ย
ปาดพี่น้อง
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนพี่น้อง
เฮ้ยอยู่นี่ไงนะเถาอุปาดนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อุ้ย
อยู่ไหน
เหลืองอลามเลยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ มึงขอชิทายเอางามๆก่อนเอาเท้าเอาอุ้ย
แต้ม แต้มที่สามแล้วเด้อพี่น้อง้
อู ปาดตัวนี้ เออหมานหมานหมานอุ
เหลือเท่าเดียว
ย
ไง
อยู่ในไงมันโอ้ยดีสะ เออหมาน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 
ปาดปาดปาด
พี่น้องปาดปาดปาดสองตัวแล้วตัวใหญ่ๆเออเอาเท้าเออหมานหมาน
ชื่อ
เออ เออ
มาละพี่น้องมาละ
นี่ หมาน <laughs> จะได้กับหมานเนาะ
เออคนมันตาทอง
เออ โอ้หาจน เป็นชั่วโมงเด้อพี่น้องค่อยพอ โอ้ยเมื่อยแห้งอีหลี นี่ยายหาแป้นไปเมื่อเลยนี่ เหลือหงุยหุยเลย ได้สองตัวแล้วตัวที่สามโอ้ตัวที่สามนะเท่าได้สามตัวนี้เนี่ยมันบ่ โอ้ยยายก็หาจนเมื่อยจนหลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ย ลุยต่อ ลงน้ำก็ที <laughs> ตาทองเราคุ้มหลายแล้ว <laughs> ลงน้ำก่อนแล้ว พักผ่อนก็หายยังเขาว่าจะได้เท่าเลาะรับมึง อะ <laughs> โอ้ยเราลองกับบ่เป็นมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนให้คอยลุยหาเบิ่ง <laughs> โอ้ยคนสิมานจังไดก็มาน <laughs> ว่าใจตาทองเปลี่ยนมือถือกล่องจะทองก็บ่เปลี่ยน เออเจ้าเออก็ใส่เจ้าคนหมานเจ้าก็หาไปเรื่อยๆเด้อเฒ่าเด้อ ตาทอง เจ้ามีแห้งแล้วลงต่อ อยู่ <laughs> มีแต่ไงกับปูกับปูกับปูเป็นยังเฒ่า นะ ที่ไม่ พี่น้อง นี่ เดินทางไปที่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาที่หมายใหม่ เด้อจ้านี่หมานบ่หมานก็ลุ้นย้ายได้เลยที่หมายใหม่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยจะท้องว่ะ มาที่หมายใหม่เขาหาอีกอะ เปิ้นหมดเลยนี่ ฮะ อืมบ่ได้หาแต่หมู่เฮาเนาะเฒ่าเนาะ พี่เฒ่า อืม ให้มันมาแน่ เจ้าให้เจ้าหน้าหมู่เพิ่นก็ได้ เอาของปูน้ำเฒ่า เนาะ เอา ห้อยหา มันบ่มากระหลุนเลยพี่น้องเอ้ย มา ไก่ มาแถวบ้าน ระฆังนาดีเนาะเฒ่า พวกขี่รถหมู่วานนี่บ่หมู่ก่อนนี่บ่เฒ่าเนาะ ขี่รถหา หมู่เยเตีย <laughs> แถวบ้านเก่าเรือหูเรือตาเขาติ ไป ไปเรื่อยๆก่อน เฒ่าบกหมดแล้ว บกหมดเลย บกหมดมีแต่หัวกับปูเตียวเอากับปูบ่ นะ ยายบ่ได้เอาเสียมาอู้ยหูกับปู จงปองจงแปงเต็มอยู่พี่น้อง อาพี่น้อง มาบ่ทันเขาเลยพี่น้องเอ้ย เขาเคลียร์จนแป้นหมดเลยนี่ ว่าสิมาเอาแขนแขน เออ บ่แขนซ้ำ อืม เอา รุ่นเบิ่งยายสิหมานบ่กันตาทอง บ่มีแล้วไปไปพูดมึง อ่ะ อ่ะก็รุ่นเบิ่งพี่น้อง ฮะ ปลาดุกไงก็เอา <laughs> ให้พี่น้องให้ เอาจับ
ปลาดุกไง
<laughs> โอ้ยเขาหาเปิงเมื่อเลยพี่น้อง เอา พอนะ มีป่าเอาป่าโอ้ยห้อยนก ทุบท่านคนทุบท่านนกนี่ นี่ป้ากระดีเท่านี่ป้ากระดี นี่นี่ บ่เอานะเอาแต่ปลาคอเอา เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ โอ้ยมื้อนี้ล่ม ล่มก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง เบิ่งเสียง ดังในโทรศัพท์ อืม อืมป้าหยังเนาะนี่ ให้เบิ่ง ไหน โอ้ย นี่ปลาคอใหญ่ พี่น้อง <laughs> เห็นบ่นี่
พอใหญ่เลยนะ
บ่บ่ มาโรงงานนี่ เออเขาลุยคักลุยแน่พี่น้องเอ้ย มาไม่ทันเลย บรรยากาศ มาที่ไม้ใหม่สิมานบ่พี่น้องเอ้ยไปขอยก็สิเปิดหาคือกัน
เห็นบ่ฮู้กระปูพี่น้อง
นะเอาบ่กระปูเป็นหยังเหรอเสียมข่อยเนี่ย
เออเดี๋ยว ย่าแม่คนใดค่อย
<laughs> ฮะ
นี่หยังสิ
ตาลายติ <laughs> หาจะตาลายติเฒ่า
ไล่ตัว
ไม่หยัง โอ้ย นึกว่าแต่แม่น
ปู
น้องให้ล่ะนี่ยายพอป้าแล้วเห็นบ่นี่นั่นนั่นไอ้ท่านบ่ นี่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปตรงพี่ ปลาขอปลาคอยายคือไปนี่ ได้แล้ว ปลาคอตัวหนึ่ง แต่หูกบบ่ นี่ เป็นยังไงเท่า มันดีดอยู่
ปลาอีด
ไปอีกหน่อยนะ
ปลา
โอ้ย
ปลาอีดนี่ว่ะ ตัวอื่นแบบปลามัดอ่ะ
นะ
ตัวแบบปลายศอ่ะ
ตี
อืม
นั่นนะเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดูนี่นี่นี่แบบนี้อู้แสบนี่
ปลาอีด เนี่ยหาย หลุดหายจ่อย
แบบนี้อู้แสบได้เท่ามันเออมันดื้อคือปลาหลดนี่
หลุดคือปลาหลดนั่นแหละพี่น้อง
นี่นี่นี่
เนี่ย
นี่ นี่นี่ นี่ด้วยจ้านี่แบบนี้ป้าแบบนี้ก็แสบได้นี่ เอามาหน่อย เอาไว้ให้นกกิน <laughs> เอ้ยสวยมากพอได้ค่ะให้แต่ลมแห้ง วือวือเลย เบิ่งอีกพี่น้องตาช่องสิมาอีกบ่ <laughs> อยากได้แค่สามโต้สี่โต้ก็เขียนแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะลุย มาที่ไม้ใหม่กะบ่ คือเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ห้อยเขา มันก็โบกมืดเนาะเจ้าเนาะ คนนี้ตาทอง ย่างเร็วค่ะ ไปที่ใหม่อีกก็ได้จานนี่ <laughs> ย่างตั้งแต่ พูน ทางบ้านแดง เออมาแต่ทางบ้านละครังมาบ้านแดง บ่ อยู่หมองใดมีน้ำมีโกบอกแน่เด้อบ่ บ่มาเด้อ มาหา <laughs> บอกกับหัวกับพวยไปใส่แล้วเนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา เห็นงัวเห็นควายก็มีแห้งเนาะ ยายยายก็มีแห้งควายยาย โอ้ยถ้าข่อยแน่ อ้ายเอ้ย เธอยายสิย่างหอดกระตาทอง อาจบ่มีขี้ผ้าพอตอดบ่มีขี้มีด เออ โอ้ยมาสิไม้ไม้กะ บกหมดเลย พูดพักกระเด้าแม่นบ่เฒ่า รุ่นมึงพี่น้องเอ้ย มา ห้อยเขาช้อน หามีกบ คือจะหายากเนาะเฒ่าแถวนี่ เออบ่ใครมีกบเนาะเฒ่า อืม หาจนเมื่อยเอเหลเนาะเฒ่า ยายยางมาเป็นชั่วโมงล่ะ จะค่อยมาพอน้ำคนหาหลาย หาเก็บผักไปแจวดีกว่าเนาะเฒ่า <laughs> ได้สามโตสี่โตก็พอปนแล้ว พอได้กินได้อยากแล้วเนาะเฒ่าหาไปเรื่อยๆ <laughs> นี่เลยนี่ นี่เห็นแขกอยู่ เอาเอาไปทำแขกไปทางไหน หาหาเบิ่งเจ้า ท่านโมโกมึงเขียดเฒ่า นะ เออ ท่านโมเฒ่า ท่านโม นั่นหมานหมานแล้วหมานแล้ว เฮ้ยเบิ่งเถอะ
เห็นหูมันไหมพี่น้อง
เออนั่นมาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ยว่าแต่สิบ่มาลงถั่ว
มานี่
นะ
หูจอกทองลงไปออกมา
ไห้
มาเลย
เออ ไห้เจ้าหูมันเป็นจะได
นี่ตะกี้มันเป็นหูนี่
โอ้นั่นเห็นบ่พี่น้อง
จดปอดออกมาเลย สองมองกูได้นี่
สองหมองเออหาหาไปเรื่อยๆเถอะ
สองมองเลย
หมานหมานหมาน เอาใส่ ใส่เกียว ก็บ่ใส่เกียวกับบาดมือคือยายปวดอยู่มูบมูบอยู่ ปาด หาไว้หาไว้ เขียดเต้นไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันยังหกอยู่เนาะ ลุ่นบึง พี่น้องที่ได้อีกบ่ นะก็ชอนน้องหนึงนี่นะ มาดิบ่จักโต นะ กบบ่ทันลงมาหานะ
พึ่งมา
ถือบ่ มาพ่อหลานใน หลานว่ามาสอน
พาหลานโคตรม่านมาโต
โอ้โห <laughs> มาเลยยก สู้สู้ เออยายกะสิสู้คือกันพูนตาทอง แมน ถือบานละหลายโตอยู่ที่เนาะ เออถืออยู่ เออเอาไปแกงใส่ผักอีหุ่มแซ่บแซ่บได้เนาะ เออเออ เต้ บ้านเฮาต้องหากินหาอยาก คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง น้ำเต็มเลยแถวนี้ จะไหนตาทอง คุ้มคุ้มสู้สู้ ของมันพี่น้องเอ้ยมันเถกไปทางไหนนอน น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่กำลังนอนอยู่ลองงองอยู่ พ่อคนเดียวเร็วนี่นี่นี่พี่น้อง ยายจับไว้เลยนี่ นี่ ป้า เท่านี่
เป็นไงเนาะ
อืมโอ้
เลยนะ
พี่น้องพี่น้องตาทองอยู่ไกล อุ้ย มันอยู่ในน้ำเอ้า
ใหญ่หมาตัวนี่
เออ จับดีๆเด้อเท้าเออ เอามันมันเอา เนี่ย ได้ก็มาพอคนเดียว
เปิดจนเมื่อยกับเพิ่นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยแน่
เออมันมันมัน สี่โตหาโตแล้วพี่น้อง นะ
มือสั่น
ไม่ใช่ <laughs> คอยพ่อได้เท่าเจ้าบ่ได้พ่อ
โอ้ยจับประสัน
<laughs> ฮะ ตาทองพักผ่อนเห็นบ่ข้อไห้ เอ้า ขึ้นได้บ่ โอ้ เห็นบ่พี่น้องอ่ะ เอาได้บ่ล่ะเฒ่า
มาเอาเชือกเอ้ย
เฮ้ยเสียงไหน เออ เฮ้ยเฒ่าเฮ้ย เฮ้ยเอาได้บ่ นี่ได้กินแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ไฟโขกเด้อ
บ่ไปโคก <laughs> เออ นี่ ข้อบ่ข้อ
จับเสียงก่อน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ยายสิเอา
กดให้ก่อนนี่
เห็นบ่
นี่แม่
เฮ้ยเอา
กดเสียงแม่
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง
พ่อมากดเสียง
เออ นี่ พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่เอาตัวเสามาหักคอยแน่คอยข้ามืออยู่ นี่พี่น้องเออปาด หน่วยงามดีเนาะพี่น้องอะเสาเดี๋ยวมาใส่เอาเอาเออนั่น ปาดได้สอง หายากแล้ว
ซ้ำนี่ก็กินแซ่บ
หาอีกเสาหาอีก
ส่วนหนึ่งจะเอาถึงบ่
เขาเรียกบะคอ ต้นบะคอ ไห ถึงบ่ ไหละเท่ามันล่มแห้งแน่บ่เห็นเออ โอ้นี่ เอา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  มีอยู่สี่หาหน่วยเออ ไอ้นี่
มัน
นั่นแกะเบิ่งซีมให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเถาสุกบ่
ไล่ไหล
น้ำลายใหญ่
ลูก
ให้เบิ่งเจ้า
ลูกกินอันนั้นแหละเนาะ
เป็นหยัง
สุกกินมันอันนั้น
สุกจะมาแห้งมันสิได้กินบ่ล่ะเบิ่งเบิ่ง
แห้ง ตัวนี้ได้กินอยู่นี่ตัวนี้
ให้ตัวใด
อู้ถุนแสงเห็นไหม
ให้จากอากซีมอยู่บ่
ลูกอยู่พี่น้อง
บ่อากพี่น้องเลยเอามาใกล้ๆบ่ได้ติอืมเอาไปจะได้
โอ้ยแดงแจ๋เลย
ปาดมามามาพี่น้องมากินกับตาทองเด้ออืมไปเฮา
หวานจ้า
กินแล้วไปอันนี้ไปเฮือนเนาะ
ตัว
เมื่อยล่ะเอแลล่ะ
รุดลง
ยังยายก็สิย่างไปเรื่อยๆจนฮอดทางรถพุ่นเลยพี่น้อง <laughs> เออมองเขามาหาสอนนั่นแหละหาเบิ่งกำลังมากำลังหาหมาแม่กำลังมาเพิ่นละโอ๊ย <laughs> บ่ผิดบ่ถือเอาทุกอย่างที่กินได้แม้แต่บ่ข้อ
เฮือนตาก่อนตาละน้อพี่น้องโยงป่าเป็นสู่คนนะ
อะ
ลานานวล
อิ๊ว
ตาจับเตอตั้งแต่เดียวสันเตอตึงตึงลงยางลงทงหาคบหาเกียเจอละนา
อิ๊วอ้าวบัดนี้ยายก็สิจบคลิป
ต้องเออ สีบัก
ยายจะเอาให้เบิ่งกบ
สีบักขอครับกบเลยปะ
เออเอานี่ป่าก็ได้อยู่อ้าวปืดพี่น้องอืมเขาบอกข้อยายกะหากบเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะให้เบิ่งเฒ่ากบปูปาดได้รัวๆไปเลย
อยากซื้อโลนึง
ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังอืมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ได้ยายด้วยดีเสมอมา
โล เบิ่งซ้ำนี่เลยพี่น้องเด้อลาก่อน
แต่ยายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า
สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายใส่คู่ที่ล่ะ <laughs> ใส่คู่แล้วยกออกมาอีกดูเนาะแต่ทองมาโชว์เพิ่นเฮ็ดว่าได้กบเพิ่นม่วนๆมื้อนี้ไป